สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นของฮานอยเนาะเป็นจังไดสายฮานอยเมื่อวานหมานบ่ค่ะหมานบ่ ฮานอยเมื่อวานซองสุวรรณแตก3ตัวต๊ดรอบสามัคคี เข้าไปที่537แตก3ตัวต๊ด แล้วก็37ตรงๆบนพ่อแม่พี่น้องคะแล้วยังต่อด้วยรอบปกติ5 6ตรงๆ เป็นจังไดมีผู้ใดใดผู้ใดตามกับเพิ่นบ่ ซองสุวรรณ สายขยันไปฮานอยกันทุกวันเนาะแล้วก็เซียนหนุ่มเนาะของเซียนหนุ่มก็แตกกระจุดกระจุย แตกกระจุดกระจุยแตกรอบ กาชาด0990เข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับมาแตกรอบสามัคคีอีก09อีกพ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับ ปิดท้ายด้วยรอบ VIP แตกบนล่าง รอบ VIP แตกบนล่างเป็นจังใดสายขยันไปฮานอยกราบสวัสดีสู่ขู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กับดารามาดามเด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มรีบเข้ามาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบางครั้งบางเท่ามาดามอาจจะไป holiday ไป เที่ยวพักผ่อนสมองเนาะ พักผ่อนแล้วก็สิลงให้แต่ในกลุ่มบ่แน่ถ้าบ่มีโอกาสได้ลงใน ช่องเนาะ เพราะว่า ช่วงที่ไปเที่ยวนี่ก็อยากพักผ่อนอยาก relax ให้เต็มที่พ่อแม่พี่น้อง ไปเก็บเต็มความ มั่นใจกลับมาไปเติมเต็มพ่อแม่พี่น้องไปเติมเต็มความมั่นใจ แล้วก็มาคำนวณตัวเลขแนวทางให้แฟนคลับทางช่องเนาะเก็บเบอร์ลงเครื่องและ add ไลน์เข้ามาเด้อผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะเพื่อจะได้ลงตาทางในกลุ่มบ่แน่บ่นอนเพราะว่าไปต่างจังหวัด อาจจะบ่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็สิลำบากการโหลดการ ออกคลิปเฮ็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไปกับเพื่อนๆด้วย บ่แม่นไปทำงานไปพักผ่อนหย่อนใจ เฮาก็บ่อยากทำลายบรรยากาศของเพื่อนๆเนาะ เราก็ไม่อยากทำลายบรรยากาศของเพื่อนๆ บ่แม่นสิเก็บงานไปทำนำให้เพื่อนรำคาญเนาะอ่ะ ชอบก็จัดก่อนมือต่อพ่อแม่พี่น้องมา ใครสิไปกับซองสุวรรณ ใครจะไปกับซองสุวรรณซองสุวรรณให้มา รูด4หน่อยถึง5หน่อย9กับ1 2ตัว4หาง2ตัว4หาง 96 97 16 17 เบิ้ลก็จะเป็น 99 11 3 ตัว 3 หาง เข้าตัวเน้นตัวจอผู้เน้นตัวเน้นอัน 3 ตัวแตกเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เน้นให้เม็ดเดียววันนี้ก็เม็ดเดียว เน้นให้เม็ดเดียวเข้าเฉย แตก 3 ตัว แล้วงวดนี้มาเบิงเน้นให้เม็ดเดียวคือกัน 3 ตัว 3 หาง 916 917 991 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นที่ 97 16 3 ตัวเม็ดเดียวหางเดียวที่เน้น 916 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มเนาะโอ้ยอยากเป็นหวัดเนี่ยจักน้อยเพราะว่าพี่น้องขอโทษขออภัยคันบ่สุภาพเนาะอ่ะต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มที่แตกกระจุยผู้ใดเป็นแฟนครับ จับตามองเซียนหนุ่มให้มารูด4หน่อยถึง5หน่อย7กับ9อ่ะ7กับ9อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องคะโอ้9กับ1เนาะของซองสุวรรณ7กับ9 2 ตัว 4 หาง 73 74 93 94 เบิ้ลจะเป็น 77 99 3 ตัว 3 หาง โอ้7กับ9ของเพิ่นนี่ตัวนี้มาอีกคือเก่า3 ตัว 3 หาง 7 9 3 7 9 4 7 7 9 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 7 4 9 3 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 793 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อได้ไปรอบนึงพ่อแม่พี่น้องไปรอบพิเศษเข้าไปที่8338เข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่ว่าเข้าตัวกลับเนาะเพราะว่าเน้นให้แค่2หางอ่ะชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4หน่อยถึง5หน่อย3กับ4 2 ตัว 4 หาง 3 1 3 2 1 4 2 4เบิ้ลก็จะเป็น 3 3 4 4 3 ตัว 3 หาง 3 1 4 3 2 4 3 3 4 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 1 4 แล้วก็ 2 4 3 ตัวเน้น 2 หาง เอาอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปพัดลมพ่อแม่พี่น้อง3 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 3 1 4 แล้วก็ 3 2 4 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มากับเขารอบปกติ00ค่ะ รอบปกติ00วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เลขมีที่มาให้มารูด4น้อยถึง5น้อย7กับ9 2ตัว4หาง72 73 92 93เบิ้ลก็จะเป็น77 99 3ตัว3หาง792 793 779 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่72 93 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว793แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคเนาะ แมวน้อยนำโชคเขาไปรอบเฉพาะจิตจะหายากเนี่ยจากน้อยพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้ขอโทษขออภัยรู้สึกสิเป็นไอเป็นไข้เป็นหวัดอีกแล้วฝนตกดีพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกบ่อยมากช่วงนี้เนาะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอ่ะของแมวน้อยนำโชคผู้ใดเปลี่ยนแฟนค่ะเพราะว่าของเพิ่นเดินดีเนาะค่ะเนาะ แมวน้อยนำโชคให้มา รูด4น้อยถึง5น้อย4กับ2 2กับ4เอาคือบ่วงกลมให้เพิ่นอัน ตัวเน้นเพิ่น2ตัว4หาง46 49 24 26ตัวกัน20แล้วก็44 3ตัว2หาง2 4 9 2 2 4 2ตัวเน้นไป3หางเน้นไปที่46 49แล้วก็24 3ตัวเน้นหมดเลยมี2หางพ่อแม่พี่น้องค่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆดาดาพารวยกับไปรอบเฉพาะจิตพ่อแม่พี่น้องจะหายากเนี่ยเนาะ3223วันนี้วันใหม่ไปใหม่อ่ะเป็นจังใดดาดาพารวยเป็นตะแตก3ตัวบ่มัน3ตัว3งวดติดๆก็ผ่านมาแล้วเนาะ ดาดาพารวยให้มารูด4น้อยถึง5น้อย2กับ3 2ตัว4หาง2ตัว3หางเว้าคักเว้าเนี่ย2ตัว3หาง2 3 4 5 3 4 3 ตัว 3 หาง 8 2 3 3 4 5 2 3 4 2 ตัวเน้นไปหางเดียวเม็ดเดียวคือเก่าเน้นตัวเด่นเพิ่นเนาะ 3 2 2 3 ค่ะ ไปกลับน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้อง 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 8 3 8 2 3เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของ โอ้เป็นของเลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้าคือบ่ไปเมื่อวาน มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เด้อค่ะเด้อ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะให้แค่เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้อง อันเรียกว่าเขาบ่ปังก็กราบขอโทษขออภัยแทนแฟน คลับเพิ่นเนาะ อ่ะ เลขลับนางฟ้าให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย2กับ4 2ตัว4หาง 2 3 2 4 4 3 4 5เบิ้ลจะเป็น2 2 4 4 3ตัว3หาง2 4 3 2 4 5 2 2 4 2ตัว 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่2 4 4 3 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว2 4 3แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณ เลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของล็อกกิกพารวย ล็อกกิกพารวยก็ไม่ได้ไปมือนี้มือใหม่ไปใหม่ ล็อกกี้พารวยให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย3กับ5 2ตัว4หาง 3 0 3 1 5 1 5 0เบิ้ลก็จะเป็น3 3 5 5 3ตัว3หาง3 5 1 3 5 0 3 3 5 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่5 1 5 0แคปหน้าจอ3ตัวเน้นหางดิ2หางเนาะค่ะ3ตัวเน้นไป2หาง3 5 1 3 5 0แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิกพารวย คนสวย ที่น่ารักเนาะอ่ะ ต่อไปเป็นของดารามาดาม บ่ไปตีคุณมาดามเจ้าเมื่อวาน ถ้าเฮ็ดหยังอยู่เจ้าคือบ่ไป วันนี้วันใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องอะ มาดามให้วันนี้ <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพ่อแม่พี่น้อง มาดามให้วันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย8กับ0 2ตัว4หาง8 6 8 7 0 6 0 7เบิ้ลก็จะเป็น8 8 0 0 3ตัว3หาง 806 807 880 2ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 06 07 3 ตัวเน้น 2 หาง 806 807 อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะว่ามื้อนี้สิไปสิย่างบ่กราบขอบคุญขอบคุณเซียนๆแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ